สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะ สวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ 24 มกราคม พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำในเช้าวันนี้นะคะ วันนี้มาไวค่ะ เนื่องจากโค้ชแพมมีภารกิจนะคะที่ต้องบินนะคะไปที่กรุงเทพแต่เช้านะ ถ้ากราฟทองวันนี้เดี๋ยวย้ำก่อนนะ เดี๋ยวต้องรอ 7 โมงก่อนนะถ้า 7 โมงนะคะ ถ้า 7 โมงกราฟทอง time frame day จบเป็นเขียวยาวกว่าแดง แล้วกราฟทองนะคะ จบเป็นเขียวยาวกว่าแดง มีโอกาสที่กราฟทองจะขึ้นได้นะคะ ถึงแม้ว่า week จะจบแดงอาจจะต้องไป sell ที่ต้านบน แต่ว่าในส่วนของภาคเช้าถ้าสมมติว่า day จบเขียวที่ยาวกว่าแดงอาจจะต้องมอง buy ไปก่อนนะคะอาจจะต้องมอง buy ไปก่อนเพราะฐานของเขานั้นยังยกอยู่ แล้วก็ถือว่าเป็นนะคะการกลับตัวแท่ง day ในแท่งที่ 2 1 และ 2 นะ เดี๋ยวต้องรอดูว่า 7 โมงจะจบได้ไหมถ้า 7 โมงจบเป็นเขียวยาวกว่ามีโอกาสขึ้นต่อค่ะ ไปดูที่ time frame H4 time frame H4 นะคะมีการเกาะกลุ่มราคากันอยู่ตรงโซนนี้ตั้งแต่เมื่อวานยันเช้านี้นะคะ เมื่อวานก็ขึ้นไปแล้วก็กดราคาลงมาลงมาเจอแนวรับก็ได้ราคากลับอีก แล้วก็สังเกตได้ว่าฐาน H4 ก็ค่อนข้างจะมีการยกนะคะ ไปดูในส่วนของ time frame H1 ค่ะtime frame H1 ไม่สามารถหลุดแนวรับตรงนี้ได้มีการสร้างแนวรับใหม่ค่ะ เมื่อวานนะคะยังไม่หลุด 22 แล้วก็สรุปก็คือเช้าวันนี้มีการหันหัวขึ้นนะคะ เมื่อคืนโค้ชแพมได้กำไรแล้วก็พักผ่อนเพราะเช้านี้ต้องตื่นเช้าอย่างที่บอกนะคะอ่ะสมมติว่าวันนี้นะคะ ถ้ากราฟ day นั้นจบเป็นเขียวแสดงว่ากราฟทองอาจจะมีต้องถือว่ากราฟทองจะมีแรงนะคะ มีแรงกลับมาที่area แนวต้านอีกครั้งหนึ่งราคา 4540 โซนนี้ วันนี้ถ้ากราฟทองขึ้นมานะคะ จะมาที่ 4540 กรณีขา buy กรณีขา buy นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณต้องปิดกำไรก็คือปิดแถว 4045 ตรงโซนนี้ และกรณีที่นะคะขา sell นะคะก็ต้องนะคะมารอ sell ที่โซนนี้ เพราะว่าถ้ากราฟเลือกฝั่งขึ้นนะคะ จะมีการวิ่งขึ้นมา จะมีการวิ่งขึ้นมาเพื่อนะคะทดสอบแนวต้านนี้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าลงไม่ได้จะเป็น pattern การไต่ราคาขึ้นนะ ย้ำกันการไต่ราคาขึ้น แล้วก็ต้องดูกราฟก่อนว่า 7 โมงจะจบเป็นเขียวยาวกว่าแดงได้หรือไม่ ถ้าใช่แปลว่าขึ้น แต่ถ้าไม่ใช่ค่ะ จะกลับมาแนวรับอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวต้องดูกราฟให้ชัดเจนนะ รอให้ชัด ค่อยจัดงามๆนะคะ อย่างที่บอกนะ รอจังหวะรวยนะคะ จังหวะรวยอย่าลืมนะคะทุกคนทุกเช้าทุกวันนะ เดี๋ยวรอซิงเกิลนี้นะคะ เรียบร้อยสมบูรณ์ดีแล้ว เดี๋ยวจะส่งให้ทุกคนได้ฟังตอนเช้าเป็นการเตือนสตินะคะบางครั้งโค้ชไม่อยู่ก็คนใช้เพลงในการเตือนสติได้นะคะ โอเค ถ้าสมมติว่าเอาโค้ชถ้าไม่ขึ้นไปล่ะ ถ้าไม่ขึ้นไปอันนี้ก็ลงสิจ๊ะ ลงก็คืออาจจะมีโอกาสลงยาว เดี๋ยวต้องดูนะคะ ดูกราฟด้วยนะ ทั้งหมดดูกราฟนะคะ ดูกราฟนะคะ ถ้าสมมติว่าถ้านาขึ้นไม่ได้ก็จะลงมายาวฝั่งนี้นะคะ ทั้งหมดเช็คกราฟก่อน ใจเย็น รอให้เป็นเราจะเห็นกำไรรอชัดๆค่อยจัดงามๆเหมือนที่โค้ชบอกนะคะอย่างเมื่อวานเห็นไหมโค้ชแพมพาทุกคนรอจนถึง4 ทุ่มนะถ้าตรงปุ๊บก็เข้าทำกำไรเท่าไหร่ก็กำไรมากกว่า 10% ต่อวันแน่นอนขอให้ทุกคนรอแล้วรวยแล้วก็เก็บกำไรไปทุกๆวันนะคะกรณีวันไหนที่แบบมันตรง pattern มันตรงเทรนตรง day มันก็จะวิ่งมากทำให้เรามีกำไรได้มากแต่วันไหนถ้ามันแบบต้องเล่นนะคะเล่นตามระบบการเทรดก็ยังไงก็ได้ตังค์ขอให้คุณรอแล้วรวยคำตอบเดียวคือรอแล้วรวยรอตรงระบบการเทรดวันนี้จะเล่น buy วันนี้เช่นวันนี้ตั้งท่าจะเล่น buy ก็รอเล่น buy วันนี้ตั้งท่าจะเล่น sell ก็รอเล่น sell ดังนั้นเทรดเดอร์แค่มีวินัยกับตัวเองคำตอบอยู่ที่คุณแล้วนะคะที่เหลือฝึกวินัยค่ะฝึกเรียนรู้ฝึกเข้าใจแล้วก็ฝึกการกล้าตัดสินใจในการวางไม้วางหลอดจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะในการเป็นเทรดเดอร์เป็นกำลังใจทุกคนนะคะทุกคนทำได้ทุกคนเรียนรู้ได้นะโค้ชแพมสอนลูกศิษย์มาเยอะแยะมากมายโค้ชแพมเชื่อว่าทุกคนที่เรียนทำได้เสมอนะคะดังนั้นใครที่ยังเรียนไม่เข้าใจกลับไปห้องเรียนซ้ำเพื่อให้เรามั่นใจอีกครั้งหนึ่งการเรียนนะคะมันจะต้องเรียนซ้ำเพื่อให้เราเข้าใจเพราะว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในโหมดของการเรียนรู้พอเรียนรู้ไปสักพักหนึ่งทุกอย่างวิชาทั้งหมดจะอยู่ที่คุณที่เหลือก็เข้าทำกำไรอยู่ที่ไหนก็ทำเงินได้ในโลกใบนี้กับอาชีพเทรดเดอร์นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาติดตามใหม่ไม่ว่าจะเป็นช่องโซเชียลนะคะ Facebook นะคะเพจแม่บ้านเทรด Forex ช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok นะทุกช่องทางขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจเรื่องการเทรดโค้ชแพมยินดีแบ่งปันความรู้นี้ให้กับทุกท่านสำหรับใครที่สนใจคอร์สเรียนนะแบบเรียนเจอตัวก็จะมีเดือนหน้า 17 18 19 เป็นคอร์ส private รุ่น 13 แล้วก็มี Super Private นะคะอันนั้นจะรับแค่ 10 ท่านเท่านั้นนะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ID Line nasikan99 คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปถ้า day จบ buy รอเล่น buy นะคะสวัสดีค่ะ